สวัสดีครับ วันนี้ 4 ธันวาคมครับ ผมมาที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ ที่ชานชาลาที่ 4 ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้มีการจัดแสดง รถไฟพระที่นั่งครับ เพื่อให้ประชาชนได้ชมกัน ลองไปดูกิจกรรมกันนะครับ นี่ครับ รถไฟพระที่นั่งก็ได้มาจัดแสดงเป็นขบวนไว้นะครับ แต่ละตู้เนี่ยแต่ละขบวนก็จะไม่เหมือนกันนะฮะมี เป็นอย่างตู้นี้ก็เป็นตู้พระที่นั่ง กลางวัน ดูนะครับพระที่นั่งกลางวัน ที่นั่งกลางวัน แต่ว่า ไม่ทราบว่าทาง พระบรมวงศานุวงศ์ได้ใช้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตู้พระที่นั่ง กลางวันและบรรทมด้วยนี่ครับ ถัดไปก็ต้องเป็น ตู้พระที่นั่งที่ บรรทมกลางคืนถ้าเราเห็นสมัยก่อนนะครับภาพสมัยก่อนก็จะ มีที่พระองค์ท่านเคยเดินทาง ไปเยี่ยมพระสงฆ์นิกร ในต่างจังหวัดนะครับนี่ นะฮะ ก็พาทุกท่านเยี่ยมชมดูนะครับ ทางข้างหลังนี้ แล้วก็จะมีประชาชนนะครับทางนู้น ชานชาลาอื่นนะครับ ชานชาลาที่ 4นะครับ ข้างบนที่เห็นทางนู้นนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเป็นโรงแรมราชธานี เป็นโรงแรมราชธานีนะครับซึ่งที่นี่เคยมีโรงแรมอยู่แต่ว่ายกเลิกไปนะครับ แล้วก็ถ้าดูบริเวณรอบๆนี้นะครับ ผมจำได้ว่าอันนี้มีพระบรมสาธิสลักษณ์
โปรดทราบผู้โดยสารที่อยู่ในชานชาลาที่ 9โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยค่ะ
ของ สมเด็จพระ
ขณะนี้ขบวนรถเร็ว
บาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ
171 สถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกเริ่มหมดเวลา
ผู้ให้
13 นาฬิกา
กำเนิด
กำลังถอยเข้าเทียบในชานชาลาที่
รถไฟนะฮะ ถ้าที่เห็นดูเนี่ยนะครับ
9 เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารโปรดถอยพ้นจากขอบตู้ขาวของชานชาลาที่
ที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับ ชานชาลาเนี่ยคล้ายๆกับที่แฟรงก์เฟิร์ตครับ
9 ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ที่เยอรมันนะฮะผมมาดูศึกษาดูก็ค้นว่าใช่ ในหลวงร.6เนี่ยมาสร้างหัวลำโพงตรงเนี้ยก็คือคล้ายๆกับ ดึงแบบมาจากที่แฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันเลยก็ดูบริเวณรอบๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตาม YouTube ของผมนะครับ